สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LINE เกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์ที่แบบ สร้างตัวใหม่แล้วกันนะครับเป็นการจับมือนะครับมาช่วยกันเก็บเพชรนะพูดง่ายๆคืออยากให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย ได้เก็บเพชรพร้อมผมนะ นั่นแหละซึ่ง ID นี้เป็น ID เริ่มต้นเลยนะครับคือแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> เนี่ยมีแค่ตัวแจกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็จี้ดูดิไม่มีอะไรเลยจริงๆครับแล้วเพชรก็ได้มาจากการล็อกอินต่างๆนี่แหละ ที่ผมเพิ่งสร้างมา เดี๋ยววันนี้ก็จะมา สอนหาเพชรแบบเบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่มีตัวละครอะไรเลยอะไรเงี้ยว่าแบบพอจะหาช่องทางไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อันดับแรกเลยนะครับผมจะทำนะก็คือภารกิจนี่เดี๋ยวไปตัดไปตอนที่ทำภารกิจแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัดก่อน อ่ะภารกิจแรกของผมนะครับก็คือการลงลีกนั่นเองนะผมก็ได้ทำการลงลีกแล้วแหละ <coughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แพ้ชนะไม่เกี่ยวหรอกคนดูจริงๆอันนี้แค่ทำภารกิจเฉยๆ <laughs> เราก็ไม่ได้มีจี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบในการอัพด้วยดูดิผมยังเวล2อยู่เลยอะคิดดูเนี่ยดูเลยครับไม่มีวัตถุดิบอัพเพื่อน ตังก็ไม่มีอัพ จัดไปแล้วกัน ทอย ไม่ค่อยแม่นด้วยนะ เพราะว่าแบบเราไม่มีไงโอ้โห ไม่มีวัตถุดิบในการอัพนะครับ นี่อย่างน้อยก็เตะเขาเข้าแล้วกัน <coughs> เตะเขาเข้าก็โอเคแล้วแหละ นี่ โอ้โห โอ้โหเลย เขาจะเตะเราดิ <laughs> โอ้ ต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะด้วยนะเพื่อน <laughs> ต้องเป่าให้ชนะนะเพื่อน นั่นแหละสวย ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหมันสนุกตรงนี้แหละมันลุ้นไง เขาจะมาถ้าเขาแบบจะเตะเราอะก็คือเราจะอยู่เมืองถูกเขาไงไม่เป็นไรหรอก <coughs> โอ้โหเขาเบิ้ลว่ะ เบิ้ลดีจัด จะบอกว่าอวยฝ่ายตรงข้ามอีกนะเพื่อน โดนเตะไหมเนี่ย รอดไป <laughs> โดนเตะขึ้นมางานงอกนะเพื่อน โอ้โหดูดิทอย12อะไปออกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ หน้ามืดว่ะ หน้ามืดเลยว่ะเพื่อน อ่ะถ้าจะเตะก็ให้อยู่ในแถบนี้แล้วกัน เราขอทำลายที่ปักธงเข้าไปก่อน เพราะเราต้องการผ่านจุดสตาร์ทเว้ย เออ นั่นแหละก็ยึดเป็นเมืองเราซะไม่เป็นไรหรอกเตะไหมไม่เตะไม่เป็นไรโอ้โหยัง มาได้อีก เหลือจะเชื่อจริงๆเลย แต่ตังค์ก็ไม่พอแล้วในการสร้างไม่เป็นไรหรอก เขามาเพิ่มตังค์ว่ะ เอาว่ะ เดือดจัด12ได้ไหม เออ นึกว่าจะไม่ได้แต่ละ โอ้โหสร้างไม่ติด หน้ามืดเหมือนกันนะ สร้างหน่อยโอ้โหไม่ติดเลย ค้อนไป เออ จัดไปจัดไป ทุลักทุเลมากเลยว่ะ <laughs> การที่แบบเริ่มต้นเล่นใหม่อะไรเงี้ยมันทุลักทุเลนะผมเข้าใจผู้เล่นใหม่นะผมก็เคยผ่านจุดนั้นมานะครับ โอ้โหมันช้าซะเหลือเกินเพื่อน เร็วดี เฉียวตูดเรานิดเดียว ไปไหนดีวะ4ได้ไหม โอ้โหไป8ดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย สร้างไม่ติดเลย ขอ นั่นแหละ สวยงาม สวยสวย จังหวะนี้สวยแล้ว โอ้โหเขาเบิ้ลได้ว่ะเพื่อน แต่เขาไม่มีตังค์แล้วเขาเตะเราไม่ได้แล้ว อย่างน้อยๆคือเขาเตะเราไม่ได้นะ <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเตะเราไม่ได้ เราสร้างได้ไหมเนี่ย โอ้สร้างไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย หัวจะปวด หัวจะปวดหนักมากอ่ะ โอ้โห ดูดิ ง่อยง่อยเกินอ่ะ มานี่12ได้ไหมโอ้ได้7อะไรวะเนี่ย โอ้ หัวจะปวดจริงๆโอ้โหดูดิสร้างก็ไม่ติดอีก ค้อนอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำสำเร็จแล้วกันนะครับมันนานเกินแล้วไม่ไหวไม่ไหว โอเคตัดมาตอนนี้แล้วนะครับที่ทำภารกิจสำเร็จเห็นไหมเวลเราก็อัพไวด้วยนะเพื่อน พอเวลอัพเนี่ยเราก็จะมีรางวัลนู่นนี่นั่นด้วยนะเนี่ยเห็นไหมรางวัลพวกเพชรเราก็จะได้นะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เห็นไหมได้พวกพงพวกเพชรด้วยเห็นไหม ได้อมดาวด้วยนะครับแล้วก็ได้วัตถุดิบในการอัพด้วย ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะเห็นไหม นี่ได้ทองด้วย เพชรเก็บไว้ก่อนค่อยไปรับทีเดียวแล้วกัน นี่ก็จัดไปเลยครับ มาภารกิจต่อไปเล่นโดน master มาโดน master ก็ master เปลี่ยนตัวก่อนเอาตัวนี้ดีกว่า ขอเปลี่ยนเป็น จี้เช่าแล้วกันนะครับ นี่ นี่แหละเอาจี้เช่าจี้เช่า เอาตัวนี้ออก นี่เราไม่มีหมวกนะ ไม่มีหมวกก็เล่นเท่าที่มีนี่แหละ อ่ะตัดไปตอนที่เล่นโดรน master เลยแล้วกันนะครับ อ่ะก็มาแล้วนะ นี่ เขาเวลอะไรวะโอ้เวลหนึ่งเวลหนึ่ง เราก็ใช้ทั้งจี้เช่าทั้งตัวเช่าเลยนะครับเอามาเล่น นี่ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่สำเร็จเลยแล้วกันนะครับเพื่อแบบไม่ต้องมาดูนานอ่ะมันเหนื่อย โอ้โหยังไม่จบนะฮะ มาต้องทำให้จบให้ได้ <laughs> ต้องทำให้จบให้ได้ โอ้โห นึกว่าแบบขังฟองแล้วไงเมื่อกี้ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ขังฟองนะครับ ติดตามตัวได้โอเค มา เบิ้ลไป สวยแบบนี้สวย มา เชิญมานี่ นี่ไปดิยังไง ไง โอ้โหยัง รอดยังรอด ยังรอด10ไปลูก สวยแบบนี้สวย ยังรอดใช่ไหมเพื่อน เป็นไงล่ะเพื่อน ยังไงสิเพื่อน โอ้โห เหนียวจริงๆ <laughs> ยังไงสิ ยังไง ยังไงเพื่อน โอ้โหเขากู้ว่ะ อย่าเบิ้ลนะ โอ้โหเบิ้ลดีจัด <laughs> เบิ้ลดีเกิน โอ้โห เขาได้นั่งเครื่องบินนะฮะ วาร์ปเราไม่ออกว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอวาร์ปทำงานแล้วกัน โอ้โห เขามาแย่งเราอีก เอาดิ ขายเลยไหมล่ะเพื่อน เรียบร้อยครับ อ่ะ ก็ได้รางวัลจากเวลอัพอีกแล้วนะ เราไปดูดิ ได้อะไรมาเพิ่มบ้าง อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบนะ วัตถุดิบในกิจกรรมนะครับ อย่าลืมนะ ไปเล่นรอบกิจกรรมกันด้วยนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ย ยิ่งจำเป็นต้องมีเลย จริงๆ เฮ้ย เผื่อได้วัตถุดิบ A ว่ะ เราเปิดก่อน เนี่ย หาวัตถุดิบ A จากอีเวนต์ก็ได้นะ เพื่อไปแลกจี้อ่ะ นี่ หายได้3ชิ้นน่ะ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ เรายังไม่ได้ A บวกเลยเหรอเนี่ย นี่ ตรงนี้นะครับ วัตถุดิบ A ธรรมดาเนี่ย ในของอีเวนต์นะ ไอเชือกรองเท้าเนี่ย เอามาแลกได้นะครับ นี่ ก็จะแบบสุ่มนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อใครมีอะไรเงี้ย ไปที่ arena ต่อเลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวขอตัดไปที่ arena เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็มาอยู่ในแผนที่ arena แล้วนะครับ โอ้ เจอเวล30ว่ะ เฮ้ย มี limited ด้วยเว้ย <laughs> โอ้ นี่มันเป็นตัวไก่ปั๊มจี้นี่ว่ะ ปั๊มจี้ ปั๊มเพชร โอ้โห เอาเรื่อง ดูดิ โอ้โห เห็นไหม สุดนะ สุดเกินเพื่อน จริงๆ สุดจัดว่ะ 12 ได้ไหม 10 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 10 ได้ไหม เบิ้ล 10 ไม่เบิ้ล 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 ไม่เป็นไร เคลื่อนย้ายไหม โอ้ ไม่เคลื่อนย้ายว่ะ แหน่ เขาจะเบิ้ล2แหละ ดูออก โอ้ สร้างติดด้วยว่ะ <laughs> โอ้ เพื่อน เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่นะ นั่นแหละ รอด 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 แต่ไม่รอดตรงนี้แหละ โอ้ ไม่เพื่อน <laughs> ใจเย็น โอ้ ยังได้สร้างอีกเหรอ ตังค์ไม่พอแล้วนะเพื่อน ตังค์นายไม่พอแล้วนะ โอ้โห ทอยไม่แม่นเลยวะ เขาปล่อยออโต้ไปแล้วนะครับ ยังไงสิ เดี๋ยวเขาตัดไปตอนที่จบเลยแล้วกันมันนานเกินอะดูแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะจัดจบให้อย่างสวยๆเลยเพื่อน เป็นไงล่ะเพื่อน เป็นไงแบบนี้ ยังไง ยังไงสิ จี้ดีเหรอ จี้ดีแล้วไง เจอจี้เช่าเป็นไงล่ะ <laughs> เจอแบบจี้เช่าเป็นไงล่ะเพื่อน โอ้ กลับไหม กลับไหม เออ กลับ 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 กลับนะ กลับนะ กลับก็จัดดิเพื่อน เออ ย้ำอีกทีนึง เรียบร้อยไปดี เออ อ่ะ เราก็ได้รางวัลมาอีกแล้วนะครับ กับวัตถุดิบต่างๆนะ เดี๋ยว ไปดูกันสิ มีอะไรอีกบ้าง โห เห็นไหมเพชรเยอะแยะ หรือได้วัตถุดิบมาเพิ่มด้วยนะครับ นี่ใบโคเวอร์ด้วย มีเหรียญด้วย มีทองด้วย มีลูกบาศก์ด้วย เอาไป หมุนไปเลยครับลูกบาศก์เนี่ยจำเป็นจริงๆ แล้วก็ทยอยรับไปเลยอ่ะ รับไป รับไป นี่เป็นไงล่ะเพื่อน เห็นไหม เนี่ย ทั้งลูกบาศก์ทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปเล่นซุปเปอร์บูมอีก แล้วก็เล่น Survival ไปเล่น Survival กันก็ได้อะ จัดไป ขอตัดไปเลยแล้วกันนะ ตอนที่เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว มันจะง่ายกว่า อ่ะ ภารกิจรายวันเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่เราก็จะได้ลูกบาศก์เพชรด้วยนะ แล้วก็ลูกบาศก์เพชรแบบธรรมดานะครับ มีสุดยอดกับแบบธรรมดานะ นี่เห็นไหม แต่ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องดูวิดีโอด้วยนะ เดี๋ยวขอดูวิดีโอเสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยว่ามันได้ทีละ 20 เพชรนะ อย่าลืมนะ ต้องไปดูนะครับ อ่ะ ตัดก่อนแป๊บนึง อ่ะ ดูครบแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมมารับรางวัลแป๊บนึงนะ รับรางวัลไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่ มีกิจกรรมรายสัปดาห์ด้วยนะ เวลาว่างก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ ทุกคน เหลือเวลาอีก3วันแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ผมอัดคลิปนะครับ ตอนนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทยอยทำแหละ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำแล้วกันนะ แล้วก็มีนี่ครับ กิจกรรมเล่นบ้านผีสิงอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมไปทำด้วย เนี่ย ก็ได้เพชรกับวัตถุดิบอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆมาเยอะอยู่นะ A บวกได้แล้วนะ เดี๋ยวขอเอาลูกบาศก์เพชรก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ลูกบาศก์ธรรมดา มา หมุนแล้วก็เปิดลูกบาศก์เพชรไปเลยเพื่อน นี่ได้ทีละ30อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่ เดี๋ยวผมไปดูวิดีโอตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จะตัดแป๊บนึงว่าลูกบาศก์เนี่ย ไอ้ลูกบาศก์เพชรธรรมดาเนี่ย เราจะได้เพชรไหม ลองมาดูกัน อ่ะ ดูซิว่าเราจะได้เพชรหรือเปล่า ยังไงสิเพื่อน เพชรไหม ได้เพชรมาอีก30นะครับ ดูดิ โอ้โห ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ อย่าลืมไม่เปิดนะครับ นี่ อ่ะ ใส่ไปเลย นี่ ใส่หมดนะไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าแบบมันคือรายได้ในการหาเพชรนะ แล้วก็มีวัตถุดิบอะไรเงี้ยเผื่อได้ A มา โอ้โห ไม่มาเลย A ธรรมดาเนี่ย คุมเต่าก็ยังดี ยังดี ยังดี มีคุมเต่าแล้วเว้ย อ่ะ พวกหินเพชรก็เก็บไว้นะครับ ค่อยมาแปรรูปนะ เดี๋ยวไปดูอีกสิ มีตรงนี้อีก นี่ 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 ดูโฆษณา เดี๋ยวตัดไปโฆษณาก่อนนะครับ เนี่ยผมจะดู3จุดละ3จุด 3จุด โอเค ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้อีก โอเค แป๊บหนึ่ง อ่ะ เราก็ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกวิดีโอเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ก็เหลือตรงนี้อีกนะครับ นี่ นี่ ที่ซองจดหมายนะ ยังมีจุดหนึ่งนะครับ ได้4ครั้งนะ ดูดิเพชรก็เริ่มเยอะแล้วนะ นี่ โอ้โห วัตถุดิบ A ไม่มาเลยว่ะในอีเวนต์ <laughs> กะว่าแบบจะเอาไปลุ้นจี้แบบเครื่องรางสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ดูวิดีโอครบแล้วกันนะครับ ในซองจดหมายนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปดูนะครับ พวกวิดีโอเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็มีพวกการเล่นด้วยไหม พอแชร์ไปปุ๊บ เราก็จะได้เพชรด้วยนะครับ เนี่ย มีการเล่น3ครั้งอะไรเงี้ย การอัพเลเวลเห็นไหม ตัดไปแป๊บนึงนะ อ่ะ ดูครบแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ เราก็มารับรางวัลเลย นี่ เห็นไหม ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ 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 รวมๆนะ จากการเล่นด้วย อัพเลเวลด้วย อะไรเงี้ย การแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็การดูวิดีโอ นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะ เห็นไหม แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวไปดูก่อน แป๊บนึง ไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งแลกนะครับ มันมีน้อยอยู่นะ ยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็กิจกรรมการเล่นนี่ก็จะมีด้วย เห็นไหม มันมีแจกอยู่นะครับ กิจกรรมการเล่นก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ อย่าลืมเด็ดขาดนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปเล่นในด่านไหนอีกดี ที่มันได้ของรางวัลอะไรเงี้ย นี่ เดี๋ยวมีเล่นบ้านผีสิงนะครับ เราก็จะได้ทองมาด้วยนะ แล้วก็ล็อกอินวันถัดมาเนี่ย เราก็จะได้ 50 เพชรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นเก็บรอบทีหลังแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากทำตามแล้วกันนะ ถ้าไหนแบบรู้สึกว่ามันยุ่งยากไปอะไรเงี้ย ก็ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ย วิธีการหาเพชรก็มีประมาณนี้แหละ สำหรับการที่แบบไม่ต้องไปเติมอะไรเงี้ย สำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่า ถ้าจะไปลงลีกดัน9ลีกอะไรเงี้ยแบบชนะ9 win ดิ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละ มันก็มีประมาณนี้ของแจกฟรีอะไรเงี้ยของเช่าตัวเช่าอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้แหละอย่างก็สู้ๆนะครับบ๊ายบาย